และการกวักหนี้เนาะเพื่อจะได้ผ้าถุงมาเป็นผืนในพี่น้อง
เออเพื่อจะได้เป็นพื้นยากขนาดค่ะค่ะ
อ่านะว่า อัก ไอ้ที่ตั้งอยู่นะเขาเรียกอะไร
จากเขาอื่นสั่งนอกภาษาไทยก็บ่ฮู้
ภาษาภาษา ภาษาท้องถิ่นภาษาโซ่เรียก ภาษาถิ่นอีสานเราเรียกกง แล้วก็เอามาใส่นี่แล้วก็จะมาปั่น มากวักเนาะกวักกวักเสร็จแล้วทำอะไรต่ออ่าตอนแรกก็เริ่มจากเราได้
ค่ะ
ได้ฝ้ายมาเนาะแล้วก็ไปมัดหมี่มัดหมี่เสร็จแล้วก็
ไปค้นสะก่อนแล้วก็มัด
เอ่อคนแล้วมามัดมามัดแล้วก็ไปย้อม
เออ มาแล้วก็มาย้อม ย้อมไปตากให้แห้ง
ตากให้แห้งแล้ว ก็จะมาห้อยไว้ตรงนี้ใช่ไหม นี่ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ อันนี้ก็คือภูมิปัญญาอย่างแม่จำลอง
ควักนี่ค่ะ
อ่าภาษาอีสานเราเนาะ
เห็ดแบบพื้นบ้านเฮาค่ะ
อันนี้ อันนี้เรียกว่า อักเนาะอันที่หมุนหมุนกลมๆไปปั่นโหลดเป็น
เออกวักใส่อักปั้นโลด แล้วก็ไปโท
แล้วค่อยไปทอเนาะเป็นผืน
เป็นผืน ขั้นตอนมันยาวค่ะ
เออขั้นตอนยาวค่ะพี่ อันนี้เราทอจากผ้าทอมือเนาะ ตะกี้นะคะ ตะกี้ที่มานั่งดู ทีนี้ก็เป็นขั้นต่อไปก็คือเป็นการขั้น ขั้นตอนปั่นหลอดปั่นหมี่นะคะอันนี้คือที่เสร็จแล้ว แต่เราจะต้องเอา อันนี้คือที่เสร็จแล้ว แต่เราจะต้องเอา อันนี้คือลา นี่ค่ะ มาเล่นค่ะ มาชมการปั่นหลอดค่ะปั่นหลอดนี่ อันนี้คือ อันนี้อักนะคะอักที่จะไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดอันนี้เขาเรียก อุปกรณ์ปั่นหมี่ก็คือ หลา เห็นไหมคะพี่น้องหลา มัดมามัดแล้วก็ไปย้อม
มาแล้วก็มาย้อม ย้อมไปตากให้แห้ง
ตากให้แห้งแล้วอันนี้คือที่เสร็จแล้ว แต่เราจะต้องเอา อันนี้คือที่เสร็จแล้ว แต่เราจะต้องเอาค่ะ มาชมการปั่นหลอดค่ะปั่นหลอดนี่ อันนี้คือ อันนี้อักนะคะอักที่น้อง อันนี้เป็นลายหมี่เนาะ อันนี้เป็นยังทำแบบโบราณเราอยู่เนาะอันนี้คือที่เสร็จแล้ว แต่เราจะต้องเอา อืม ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับ อันนี้เราทอจากผ้าทอมือเนาะ อืม ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับ เพื่อจะได้มาแต่ละหลอด อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือภาษาถิ่นอีสานเราเรียกกง แล้วก็เอามาใส่นี่แล้วก็จะมาปั่น มากวักเนาะกวักกวักเสร็จแล้วทำอะไรต่อ อันนี้คือลา นี่ค่ะ มาเล่นอืม ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับ อันนี้คือลา นี่ค่ะ มาเล่น อันนี้เราทอจากผ้าทอมือเนาะ อันนี้คือที่เสร็จแล้ว แต่เราจะต้องเอา ค่ะพี่น้องเห็นไหมคะ แตกมันจะหักอันนี้ก็คือเป็นพลาสติก จะที่จะเห็นนะคะได้ยินเสียงปั่นหลอดนะคะ ทำยังไงเนาะจะเห็น ลายหมี่นะคะ อันนี้จะเป็นหลอดที่สามเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือหลอดเมื่อก่อนสมัยก่อนเนาะสมัยที่ครูวรรณคายยังเด็กก็จะเป็นทำด้วยไม้แต่เดี๋ยวนี้ประยุกต์จาก หลอดพลาสติกนะคะ ถ้าทำไม้มันก็จะมัดมามัดแล้วก็ไปย้อม
มาแล้วก็มาย้อม ย้อมไปตากให้แห้ง
ตากให้แห้งแล้วอย่างแม่จำลอง
ควักนี่ค่ะ
อ่าภาษาอีสานเราเนาะ
เห็ดแบบพื้นบ้านเฮาค่ะ
อันนี้ อันนี้เรียกว่า อักเนาะอันที่หมุนหมุนกลมๆมัดมามัดแล้วก็ไปย้อม
เออกวักใส่อัก มาแล้วก็มาย้อม ย้อมไปตากให้แห้ง
ตากให้แห้งแล้วนะว่า
ค่ะ
อัก ไอ้ที่ตั้งอยู่นะเขาเรียกอะไร
จากเขาอื่นสั่งนอกภาษาไทยก็บ่ฮู้
ภาษาภาษา ภาษาท้องถิ่นภาษาโซ่เรียก ก่อนเนาะสมัยที่ครูวรรณคายยังเด็กก็จะเป็นทำด้วยไม้แต่เดี๋ยวนี้ประยุกต์จาก หลอดพลาสติกนะคะ ถ้าทำไม้มันก็จะนะว่า
ค่ะ
อัก ไอ้ที่ตั้งอยู่นะเขาเรียกอะไร
จากเขาอื่นสั่งนอกภาษาไทยก็บ่ฮู้
ภาษาภาษา ภาษาท้องถิ่นภาษาโซ่เรียก อันนี้คือที่เสร็จแล้ว แต่เราจะต้องเอาไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดอันนี้เขาเรียก อุปกรณ์ปั่นหมี่ก็คือ หลา เห็นไหมคะพี่น้องหลา มัดมามัดแล้วก็ไปย้อม
มาแล้วก็มาย้อม ย้อมไปตากให้แห้ง
ตากให้แห้งแล้วมามัดแล้วก็ไปย้อม
มาแล้วก็มาย้อม ย้อมไปตากให้แห้ง
ตากให้แห้งแล้ว
ปั้นหลอด
ไปปั่นหลอดเป็น
แล้วก็ไปทอ
แล้วก็ไปทอเนาะเป็นผืน
เป็นผืน ขั้นตอนมันยาวค่ะ
เออขั้นตอนยาวค่ะพี่อย่างแม่จำลอง
กวักนี่ค่ะ
อ่าภาษาอีสานเราเนาะ
เฮ็ดแบบพื้นบ้านเฮาค่ะ
อันนี้ อันนี้เรียกว่า อักเนาะอันที่หมุนหมุนกลมกลม
เออกวักใส่อัก
ค่ะ ค่ะพี่น้องเห็นไหมคะ แตกมันจะหักอันนี้ก็คือเป็นพลาสติก เพื่อที่จะเห็นนะคะได้ยินเสียงปั่นหลอดไหมคะ ทำยังไงเนาะจะเห็นเชือกมาร้อย ร้อยเพื่อที่เราจะเก็บ จะเก็บลายหมี่นะคะอันนี้คือหลอดแรก ต่อไปก็จะเป็นปั่นอันนี้คือที่เสร็จแล้ว แต่เราจะต้องเอา สวยงามค่ะเสร็จจากนี้แล้วก็จะเป็นขั้นตอนการทำอะไรนะ
ปั่นโลดจ้า
ปั่นหลอดค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูการปั่นหลอดนะคะกี้นะคะ เมื่อกี้ที่มานั่งดู ทีนี้ก็เป็นขั้นต่อไปก็คือเป็นการขั้น ขั้นตอนปั่นหลอดปั่นหมี่นะคะอย่างแม่จำลอง
กวักนี่ค่ะ
อ่าภาษาอีสานเราเนาะ
เฮ็ดแบบพื้นบ้านเฮาค่ะ
อันนี้ อันนี้เรียกว่า อักเนาะอันที่หมุนหมุนกลมๆเนาะ
เออกวักใส่อัก
อันนี้เป็นลายหมี่เนาะ อันนี้เป็นยังทำแบบโบราณเราอยู่เนาะ
ค่ะ
ตอนแรกก็เริ่มจากเราได้ ได้ฝ้ายมาเนาะแล้วก็ไปมัดหมี่มัดหมี่เสร็จแล้วก็
ไปค้นสะก่อนแล้วก็มัด
เอ่อคนแล้วมามัด อันนี้คือลา นี่ค่ะ มาเล่น อันนี้คือลา นี่ค่ะ มาเล่น
ฮอนเห็น
ฮ่อนแฮน <laughs> เอออันนี้แหละการกวักหมี่เนาะเพื่อจะได้ผ้าถุงมาเป็นผืนเนี่ยพี่น้อง
เออเพื่อจะได้เป็นพื้นยากขนาดค่ะ
อ่าตอนแรกก็เริ่มจากเราได้ ได้ฝ้ายมาเนาะแล้วก็ไปมัดหมี่มัดหมี่เสร็จแล้วก็
ไปค้นสะก่อนแล้วก็มัด
เอ่อคนแล้วมามัด นี่นะคะ อันนี้ก็คือภูมิปัญญาลายหมี่นะคะ อันนี้จะเป็นหลอดที่สามเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือหลอดเมื่อก่อนสมัย สวยงามค่ะเสร็จจากนี้แล้วก็จะเป็นขั้นตอนการทำอะไรนะ
ปั่นโลดจ้า
ปั่นหลอดค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูการปั่นหลอดนะคะ ก็จะมาห้อยไว้ตรงนี้ใช่ไหม นี่ค่ะพี่น้องลายหมี่นะคะ อันนี้จะเป็นหลอดที่สามเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือหลอดเมื่อก่อนสมัยอืม ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับนะว่า
ค่ะ
อัก ไอที่ตั้งอยู่นะเขาเรียกอะไร
จากเขาอื่นสั่งนอกภาษาไทยก็บ่ฮู้
ภาษาภาษา ภาษาท้องถิ่นภาษาโซ่เรียก อืม ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วเชือกมาร้อย ร้อยเพื่อที่เราจะเก็บ จะเก็บลายหมี่นะคะอันนี้คือหลอดแรก ต่อไปก็จะเป็นปั่น แตกมันจะหักอันนี้ก็คือเป็นพลาสติก เพื่อที่จะเห็นนะคะได้ยินเสียงปั่นหลอดนะคะ ทำยังไงเนาะจะเห็น ค่ะ มาชมการปั่นหลอดค่ะปั่นหลอดหมี่ อันนี้คือ อันนี้อักนะคะอักที่ภาษาถิ่นอีสานเราเรียกกง แล้วก็เอามาใส่นี่แล้วก็จะมาปั่น มากวักเนาะกวักกวักเสร็จแล้วทำอะไรต่อตะกี้นะคะ ตะกี้ที่มานั่งดู ทีนี้ก็เป็นขั้นต่อไปก็คือเป็นการขั้น ขั้นตอนปั่นหลอดปั่นหมี่นะคะบ้านแม่จำลองมาชมแม่จำลองปั่นหลอด ลายหมี่ค่ะ อันนี้เป็น หลอดที่สองลายหมี่นะคะ อันนี้จะเป็นหลอดที่สามเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือหลอดเมื่อก่อนสมัยอย่างแม่จำลอง
พวกนี้ค่ะ
ภาษาอีสานเราเนาะ